สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ละชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เดือนเมษายนนะคะ ปักแรกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายน การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ ความสำเร็จนะคะ ดั่งปาฏิหาริย์นะคะ ความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ช่วงนี้การงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จดีมาก อืม เงินก้อนใหญ่ งานชิ้นใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่นะคะ ความสำเร็จมาแล้วนะคะ แล้วก็เร็วด้วย ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่พระยาสุครีพนะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายได้นะคะ ถ้าคุณขยันทุกวันตื่นเช้าทุกวัน ขยันทำงานทุกวัน เงินก็เข้าทุกวันนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวกับราชการจุกจิกว้าวุ่นใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องเอกสารนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พระนารายณ์บรรทมสินนะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะ ใครที่ได้หยุดพัก ขอให้พักให้เต็มที่นะคะ เพื่อเติมพลังในการกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพื่อความประสบความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนใดนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้การลงทุน มองหาถึงการแบบลงทุนอะไรใหม่ๆ บริษัทใหม่ๆ หรือว่าออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีของการลงทุนนะคะ แต่มันจะมีช่วงจังหวะของการได้หยุดพัก เพราะฉะนั้นหยุดเพื่อเติมพลังก่อน แล้วก็คิดสุขุมรอบคอบวางแผนในการลงทุนการเริ่มงานใหม่ๆ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะคะ หลายคนอาจจะมองถึงการเกษียณอายุเป็นได้นะคะ เออว่าถ้าเกษียณอายุตอนนี้เนี่ย เราจะอยู่ได้ไหมหรือหรือโอเคหรือเปล่าเป็นได้นะคะ คุณอาจจะนึกถึงตรงนี้ก็ได้ เออ เหนื่อยแล้วอ่ะ เออ มันมีความเหนื่อย ความเบื่อ ความล้าเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องมีการหยุดพักในช่วงจังหวะหนึ่งเพื่อไปต่อนะคะ เพื่อเติมพลัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้หยุดพักเนี่ย บางทีมันจะรู้สึกเหนื่อย การเปลี่ยนแปลงหรือการประสบความสำเร็จหรือแรงบันดาลใจเนี่ย มันหายากนะคะ หรือไม่ก็นอนเยอะๆ เราจะได้มีแรงบันดาลใจ มี power มีอะไรที่แบบอยาก อยากทำ อืม แล้วก็หลายคนนะ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีงานอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณได้หยุดพักแล้วอะ มันจะต้องมีหยุดแล้วก็เริ่มงานใหม่ เดี๋ยวจะได้งานนะคะ สาธุนะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน แล้วเรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องเงินพระเทวฤาษีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์การได้ เรียนต่ออะไรใหม่ๆ เพื่อต่อยอดชีวิตได้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เงินอะไรที่เกี่ยวกับเงินสายเทาเงินออนไลน์ หรือเงินแปลกๆ เงินลับๆ อืม จะมีมาได้นะคะ มีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินสักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้จ่ายอย่างประหยัดอยู่อย่างพระ เงินคุณจะมีใช้มีเก็บมีเหลือ ไพ่ใบที่สามนะคะ นี่พระก็มาพระขึ้นมาตอกย้ำนะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ เป็นไพ่ของบารมีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเป็นได้นะคะ เงินคุณจะดีขึ้นตามลำดับ ถ้าใครเครียดอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีโชคมีลาภเทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เท้าทัตตรสนะคะ โชคลาภแบบฟุกๆ เงินแบบฟุกๆ เงินเสน่หา เงินอะไรลับๆ เงินอะไรแปลกๆ หรือว่าช่วงนี้ถ้ามีเงินเข้ามาอย่าบอกใคร เก็บเป็นความลับนะคะ เออ เพราะฉะนั้น เหยียบให้มิด อืม อย่าบอกใคร อย่าบอกว่าฉันรวย เออ บอกว่า อย่าบอกดีกว่า เออ ไม่ ไม่ ไม่ต้องมีคำพูดใดหรือไม่ต้องบอกกล่าวไป ถ้ามีเงินเข้ามานะคะ มันจะมีเกณฑ์ได้อะไรมาแบบฟุกๆ ผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ อะไรลับๆ อะไรออนไลน์เนี่ยให้โชคนะคะ อะไรสายเทาให้โชค เพราะฉะนั้นเวลาที่มีโชคเข้ามานะคะ ก็เจียดไปทำบุญสักหน่อยแล้วจะดีนะคะ อยู่อย่างพระประหยัดแล้วจะมีเงินกินเงินใช้เงินเก็บ ที่ยาวนาน อ่ะ ใครที่มีความเครียดเรื่องเงินนะคะ เงินก็จะดีขึ้นตามลำดับ นะคะ ค่อยๆดีขึ้น อืม อ่ะ สาธุนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรัก ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ท้าววิรูหกนะคะ ไพ่ เมขลากลมสูร แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ฮ่อ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ขึ้นมาตอกย้ำ ขึ้นมาตอกย้ำถึงการหยุดพัก การเหนื่อย มันเหนื่อย มันเบื่อ เบื่อทั้งความรัก เบื่อชีวิต <laughs> เป็นได้ อืม มันมีความ โอ้ นี่ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะ เป็นไพ่ เอ่อ กามเทพนะคะ เอาคนโสดก่อนดีกว่า คนโสดที่รู้สึกว่าโสด โสด โสดมานาน เออ ต้องย้ำนะ มันเหนื่อยแล้วมันเบื่อแล้วว่า ความโสด โสดมานาน อืม มีเกณฑ์อะไรที่จะ เริ่มความรักดีๆ เริ่มความรักใหม่ๆนะคะ อืม คุณจะพร้อมหรือเปล่า ต้องดูก่อนว่าคุณพร้อมเปิดใจหรือเปล่า เพราะคุณน่ะจะรู้สึกว่าโสดมานานแล้ว แล้วความรักมันก็ทำให้รู้สึกเหนื่อยว้าวุ่นใจ ทำให้แบบความวุ่นวายใจ ถ้ามีความรักนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใจ มันก็จะมีเกณฑ์ความรักดีๆ เดินทางเข้ามาได้นะคะ คนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ย มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับชาวปีมะโรงได้นะคะ ก็ นะ ขอให้คุณเปิดใจแล้วกัน เพราะว่าเป็นเป็นไพ่ของการตกหลุมรักนะคะ อาจจะมีคนมาชอบคุณ ถ้าคุณเปิดใจก็สามารถไปต่อได้นะคะ แต่คุณจะอาจจะยากสักหน่อยดูจากไพ่แบบโสดต่อไปแล้วกัน ฉัน ฉันอยากมีความมั่นคงในชีวิตก่อนถึงจะมองหาความรัก คุณก็อาจจะมีความคิดแบบนี้ได้ ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณมีคู่เนี่ย มีเกณฑ์อะไรที่จะต้อนรับสมาชิกใหม่ๆได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวอะไรกับบ้านได้นะคะอืมมีภาวะของความเหนื่อยเบื่ออยู่เหมือนกัน ภาวะของการมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งสยบความเคลื่อนไหวหรือว่ายึดหลักให้มั่นหรือมั่นคงในความรัก ความรักความสัมพันธ์ก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า เอ่อเราถามไปแล้วเนาะว่าการงานการเงินความรักเนี่ยเป็นอย่างไร ทีนี้เราจะไม่ถาม แต่เราอยากรู้ว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนนะคะเรามีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอให้ไพ่อวยพร อวยชัย ขอให้ไพ่ขึ้นสวยๆ ไพ่ใบแรกนะคะ ปักแรกเดือนเมษายนนะคะ เป็นไพ่ของพลังไฟนะคะ อืม ช่วงนี้เนี่ยขอให้เติมแรงบันดาลใจ เติมไฟในตัวเองนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พานบุญจับนางมโนรา เป็นไพ่บ่งรัก เป็นไพ่ของความติดขัด หรือความอึดอัด ความร้อนอกร้อนใจพวกนี้เนี่ย เอ่อมันจะจัดขจัดไปได้เมื่อคุณได้หยุดพัก ขอให้หยุดพักแล้วกัน เหนื่อยนัก พักสักหน่อยแล้วจะดี ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ของเมขลากลามสูรนะคะ เอ่อ อะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราเนาะ อืม ใครจะอยู่ยื้อยุดฉุดกระชาก หรือว่าอยากจะแย่งไปมันก็เอาไปไม่ได้หรอก อะไรที่เป็นของคุณวันหนึ่งถ้ามันมีเกณฑ์หลุดไป วันหนึ่งมันก็จะกลับสู่มือคุณอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางเนาะ บางสิ่งบางอย่าง เราอย่าไปยึดถือ อย่าไปยึดติดกับมันมากมายนัก ปล่อยปล่อยมันไปนะ วางมันลงแล้วจะดีนะ อืม อ่ะ ก็ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในตัวเอง สร้างไฟในตัวเองนะคะ ถ้ามีอะไรเข้ามาในช่วงนี้ขอให้คว้าเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การยกย้ายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ หยุดพักสักนิดนะคะ พักสักนิดเพื่อต่อเติมพลังนะคะ แล้วคุณจะไปต่อได้ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ